ลงมาลงมามีตังลงมาเร็ว ลงมา ลงข้างล่างมา ลงมาลงมา ลงมาเร็ว ลงให้ได้ลงให้ได้ ได้ไหมทำไม่ได้พ่อช่วย มีตังมาเอารองเท้าเร็ว เอารองเท้า จะทำอะไรครับ ปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานนะครับ ไม่ใส่รองเท้าก่อนเหรอลูก ทำไมหนูไม่ใส่รองเท้าก่อนล่ะอ้าว มาเอารองเท้าไปใส่ก่อนเร็ว เอารองเท้าไปใส่ก่อนเร็ว เอาล้มล้มล้มอุ้ยล้มเอาล้มไปแล้วนะครับ ขึ้นไปใหม่ อย่าไปเก็บเดี๋ยวตะวันเก็บเศษดินมาเล่นทำไมอ่ะ อ๋อจักรยานล้มไปแล้วนะเมื่อกี้นะไม่เอาเดี๋ยวล้มอีกเดี๋ยวเจ็บ เดี๋ยวเจ็บไม่ขึ้นแล้วเดี๋ยวล้ม เดี๋ยวเจ็บอีก เดี๋ยวล้มไงพอบอกว่าเดี๋ยวล้มนะ ขึ้นไปทำไม เดี๋ยวเจ็บ ลงมา ลงมาก่อนเดี๋ยวเจ็บ ลงมาได้แล้ว เอาตะวันมาเล่นกับมีตังเร็ว มาสุพรรณนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวก็ล้ม เดี๋ยวคอยดูเด็กดื้อล้มนะ ล้มแน่นอน เดี๋ยวเด็กดื้อล้มนะล้มนะเมื่อกี้ล้มไปแล้วทีนึงนะ ลงมา ลงมาเลย เด็กดื้อลงมา เด็กดื้อมีตังลงมาเดี๋ยวนี้ เร็วๆ พ่อบอกให้ลงมาไง เดี๋ยวก็ล้มอีก